เรียนรู้ภาษาอาหรับวันละ 5 ประโยคสั้นๆ กับบังริสทำให้ดูครับ أهلا แปลว่าสวัสดี أهلا แปลว่าสวัสดี أهلا สวัสดี صباح الخير สวัสดีตอนเช้า صباح الخير สวัสดีตอนเช้า صباح الخير สวัสดีตอนเช้า مساء الخير สวัสดีตอนเย็น مساء الخير สวัสดีตอนเย็น مساء الخير สวัสดีตอนเย็น السلام عليكم ขอความสันติจงมีแด่ท่าน السلام عليكم ขอความสันติจงมีแด่ท่าน السلام عليكم ขอความสันติจงมีแด่ท่าน كيف حالك สบายดีไหม كيف حالك สบายดีไหม كيف حالك สบายดีไหม